ฮะ โจดี้ที่ไหน
ที่ไหน
เมื่อไหร่ เมื่อวาน
ลงที่เลย อันนี้อันนี้เราเรา พูดไปเลยถอยอย่างเดียวเลย ถอยอย่างเดียวเลย เพื่อเสมอลงลงเพื่อเสมอถอยอย่างเดียวเลย ไปไหนอะ ลงชนะ ไป โอ้โห โดนหัวรถอ่ะ อันนี้ดีกว่า
อ่าไม่บอกนั่นเลือกอ่ะ
ไอ้ยกนะ
ยุ่งอะไรเนี่ย
อย่างเลือก
เฮ้ย
ที ทีไงที
อ่า ตีเลยตีเลยตีเลย ตามผมเลย อ้าวบวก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 ได้เห็นก็บวกลูกเนี้ย บอลดูดิขาดิ นี่ตีไปแล้วดิ
No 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 bro.
โอ้โห โอ้โห จะดี
ผมก่อนดิ
เดี๋ยวได้แม่กันเลยแม่ไป
ไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้วจบนี้มันต้องวนอย่างนี้คุณไม่มีสิทธิ์แล้วคุณเติร์โอ้ ใจร้อนไง
เฮ้ยมา
แปด สิบ ทีปะ ทีก่อน ทีก่อนเลย
เนี่ยขยับไว้ สองไม้ทีเดียว
สามอุ้ยเรียบร้อย เล่นแบบ สาม เจ็ด แปด เก้า สอง สามหก ไม่น่าไป แต่ไม่
สามเพื่อน
ได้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  หลัง
เกดื่มน้ำครับแล้วก็เดี๋ยวแบ่งเป็นสี่กลุ่มนะกลุ่มละห้าคน
ไปไปไป
เค jumping back เคบิดลำตัวซ้ายขวา เค hip out ซ้าย
หนึ่งหนึ่งแยกไหมว่าใครเป็นดาวรุ่ง ขาชิดขนาดนั้น เอาผมมาทัด
เค next time inside ครับด้านใน
ยืนขาเสียชีวิตอย่างนี้ยกยก
ไม่หลวงไปเลย
นิดหน่อย
เคสไลด์ด้านข้างครับ
สั้น
เคเข่าสูง
เอาแค่อุ่นบา
นั่นน่ะ ไปบอกไปบอก
แชร์แชร์ไว้
เค change side ครับสลับมา
ไอ้นี่เราก็ขึ้นเปลี่ยนฝั่งพี่ให้ผม
ใช่ครับแล้วก็เด็กออกข้างล่างก่อนใช่ยังไม่ต้องพัดหายาว next time pass to โ
ฮะโน้ไป มาที่น้อยยาว
ครับ ใช่ follow ball เนื้อปลายเคลื่อนเหมือนเดิม only one side ข้างเดียวก่อนค่อยสลับ
เอาตรงหน่อย
เคสามสิบวิ only two touch เคสองจังหวะ first touch and pass เค change side only two touch same นะสองจังหวะเหมือนเดิม control and pass
ไปมา